ชนทั้งหลาย
และประชาชนทั้งหลาย
ขอปฏิญาณตน
ขอปฏิญาณตน
ต่อหน้าดวงวิญญาณวีรชน
ต่อหน้าดวงวิญญาณวีรชน
เมษา53
เมษา53
และวีรชนประชาธิปไตยทุกท่าน
และวีรชนประชาธิปไตยทุกท่าน
ณที่นี้
ณที่นี้
ว่า
ว่า
หนึ่ง
หนึ่ง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะต่อสู้ต่อไป
จะต่อสู้ต่อไป
จนกว่าความยุติธรรมที่แท้จริง
จนกว่าความยุติธรรมที่แท้จริง
เกิดขึ้นในแผ่นดินไทย
เกิดขึ้นในแผ่นดินไทย
สอง
สอง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะต่อสู้ต่อไป
จะต่อสู้ต่อไป
จนกว่าประเทศไทย
จนกว่าประเทศไทย
ได้ประชาธิปไตยที่แท้จริง
ได้ประชาธิปไตยที่แท้จริง
สาม
สาม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะต่อสู้ต่อไป
จะต่อสู้ต่อไป
จนกว่าประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
จนกว่าประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินประชาชนจงเจริญประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินไทยโยไทยโยไทยโย